รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดีไซน์เราล้ำสมัยกว่าเจ้าอื่น วัตถุดิบที่ดีแล้วก็ใช้การพิมพ์สีที่ดีซักดีสีไม่ตกเนี่ยครับ ไปหาเจ้าที่มันขายผ้าตรงกับเราคู่แข่งมันก็เยอะครับตัดสินใจว่าเราเข้าแม่งทุกเจ้าเลยเบนเข็มให้เขาเป็นเพื่อนเราและเขาทดลอง
สนับสนุนโดยใหม่ Mitsubishi Attrage Rally Art Edition ภาพยนตร์คนจะรวยช่วยไม่ได้ สายการบินบางกอกแอร์เวย์ บริษัท Imagine Tour and Travel Service จำกัด สถาบันความงามเมโกคลินิก ซีวิลล่า พูวิลล่า หัวหิน จากเด็กหนุ่มขายผ้าในตลาดสำเพ็ง เรียนรู้และศึกษาการทำธุรกิจตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ สู่การออกแบบลายผ้า และพัฒนาสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองในวัย ยี่สิบห้า ปี ปัจจุบันเขาคือผู้ที่นำผ้าแบรนด์ไทย สู่เมืองย่างกุ้ง ประเทศพม่า โดยการมองเห็นโอกาสของตลาดประชากรกว่า หกสิบ ล้านคน จากการแต่งกายชุดประจำชาติ เขาใช้เวลา สาม ปี สร้างรายได้ หนึ่งร้อย ล้านบาท ด้วยวัยเพียง สามสิบเอ็ด ปี อายุน้อยร้อยล้าน Belleboo ธีรพัฒน์เลิศสิริประภา สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียน รายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ ที่จะจุดไฟเติมฝันอย่างมั่นใจ ให้คนรุ่นใหม่รวยได้ กับการบุกตลาดอาเซียนของแบรนด์ Belleboo จากผ้าไทยในตลาดสำเพ็ง สู่สโรง ชุดประจำชาติเอกลักษณ์ของชาวเมียนมา ด้วยเนื้อผ้าคอตตอนเกรด เอ ใส่สบาย ดีไซน์โดดเด่น ทันสมัย มีลวดลายให้เลือกกว่า หนึ่งหมื่น ลาย ทำให้ผ้าของเขาได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย และนอกจากตลาดอาเซียนแล้ว ผ้าของเขายังถูกส่งออกไปอีกกว่า สิบ ประเทศทั่วโลก เขาทำได้อย่างไร ตามพิธีกรของเราไปพบคำตอบกันเลยครับ
มิงกะลาบา
เฮ้ย
คุณน็อต
คุณก้องโอ้ย
โอ้ย หาตั้งนานเนี่ย
นั่นน่ะสิผมมายืนรอคุณตั้งนานแล้วโอ้แต่งตัวเนียนนะเนี่ยเป็นคนพม่าเลย
เออ โอ้โหคุณก็ดูเหมือนกันนะครับเนี่ย
<laughs> แน่นอน
นี่ลืมพายนี่มาหรือเปล่า
อะไรครับ
เนี่ย
อันคณาคา
เออ
ทาแล้วแต่มองไม่เห็นดำ <laughs> ทำไมต้องแต่งตัวพร้อมขนาดนี้ครับคุณก้องครับ
<laughs> แหมพวกเราต้องเตรียมความพร้อมสิครับเรามายังประเทศพม่าทั้งทีและแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับทำธุรกิจเกี่ยวกับผ้าเออเขามองเห็นโอกาสทางธุรกิจครับว่าชาวพม่าเนี่ยใส่สโลง
อืม ครับ
พอมีโอกาสทางธุรกิจเนี่ยย่อมสามารถที่จะสร้างเป็นธุรกิจร้อยล้านได้
อ๋อ
เขาเลยบินตรงจากกรุงเทพมาที่นี่ครับมาสร้างธุรกิจที่เมืองย่างกุ้งแห่งนี้
น่าสนใจมากสำหรับคนนี้แน่นอนการทำธุรกิจทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีความพร้อม
ถูกต้องครับ โอ้โหนี่คุณน็อตมีความพร้อมขนาดไหนครับเนี่ย
ผมพร้อมที่จะลุยตลาด เอ อี ซี กับยาดมกอริลล่าผมแล้วล่ะครับ
โอ้โหนี่มันยาดมกอริลล่าดมแล้วหอมทนหอมนานนี่ครับ
ใช่แล้วครับร้อนทนร้อนนานทนทานไม่ละลายแดดครับกล้อง
คุณน็อตครับ
ครับ
อย่าเพิ่งหลอกขายของคุณผู้ชมของเราครับ <laughs> คุณน็อตไปพบกับแขกรับเชิญสร้างแรงบันดาลใจก่อนครับ
ไปครับคุณก้องครับ
ไป สวัสดีครับคุณบอล
สวัสดีครับคุณบอลสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่ก้องครับ
โอ้คุณน็อตครับนี่ครับคุณบอลครับอายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้ครับ
อืมครับผม
ตัวคุณบอลเองเข้ามาทำธุรกิจในพม่าประมาณกี่ปีแล้วครับ
ก็สักประมาณสามปีแล้วครับ
ครับ
สามปีแล้ว
ครับผม
สามปีแล้วกับปัจจุบันนี้แตกต่างเยอะไหม
โอ้เยอะมากครับ
อืม
อย่างเช่นง่ายๆคือเรื่องพวก อินเทอร์เน็ตหรือว่าอะไรเงี้ยที่เราใช้ปีที่แล้วกับปีนี้นี่คนละเรื่องเลยครับ
อืม อืม
อืม
แล้วอะไรทำให้เราตัดสินใจว่าเราจะมาลุยตลาดพม่า
ผมคิดว่าด้วยด้วยส่วนตัวพื้นฐานผมขายผ้าใช่ไหมครับผมก็คิดว่าเออพม่าเนี่ยส่วนใหญ่คนใช้สโลงครับ
ครับ อืม
เขาใช้สโลงเป็นชุดประจำชาติผมคิดว่าเอ้ยถ้าผ้าเรา
ครับ
มาสู่ตลาดในพม่าได้เออผ้าเราก็ขายได้เยอะขึ้นเพราะสโลงมันใช้ผืนใหญ่
นี่คือโอกาสทางธุรกิจ
อืม
ใช่ครับ
อืม
ต้องเรียนถามคุณบอลครับไม่ทราบว่าคุณบอลเนี่ยเริ่มต้นธุรกิจตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ผมเริ่มต้นในธุรกิจก็ตั้งแต่เด็กครับยี่สิบเอ็ดครับพอจบมาปุ๊บคุณพ่อเริ่มให้กลับมาทำงานที่บ้าน
ครับ
ที่สำที่สำเพ็งเนี่ยครับ
ความท้าทายที่ฟันฝ่ามาปัจจุบันคุณบอลเองอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อายุสามสิบเอ็ดแล้วครับ
สามสิบเอ็ดปี
สิบปี
จากรุ่นที่คุณพ่อทำครับจนปัจจุบันที่คุณบอลทำครับไม่ทราบว่าตอนนี้ยอดขายจากเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ก็สามปีหลังเรามีเราปิดยอดขายที่ประมาณร้อยกว่าล้านครับ
หนึ่งร้อยกว่าล้านโอ้โหไอ้ร้อยกว่าล้านเนี่ยมันแปลงเป็นบอกว่าผ้าจำนวนความยาวประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ ให้พี่ก้องคิดง่ายๆว่าเอาผ้าผมไปพันประเทศไทยอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
ได้กี่รอบ
ได้ก็คงหลายรอบอยู่นะครับ
แล้วไม่ทราบว่าขายทั้งหมดกี่ประเทศครับตอนนี้
ตอนนี้ครับที่เอ่อตอนนี้เราขายอยู่ประมาณสิบกว่าประเทศครับ
ครับ
สิบประเทศทั่วโลกอืม
ก็ ทั่วโลกครับก็หลักๆของเรามีทั่วเอเชียครับเอซีของเราแล้วก็มีมีญี่ปุ่น
ครับ อ๋อ
อืม
แล้วก็ไปฝรั่งเศสไปอังกฤษไปดูไบไปปากีสถานอะไรพวกนี้ครับ
โอ้โห โอ้โหไปเยอะมากเลยนะ
ครับ
ครับวันนี้มาพม่าแล้วเอาพม่าเป็น case study ในการจะส่งผ้ามาขายดีกว่านะ
ครับ
ครับ
เราต้องมีวิธีการที่จะแบบว่า ศึกษาตลาดพม่าอย่างไรรู้ได้ไงว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรเราจะเลือกลายแบบไหนผ้าคุณภาพแบบไหนมาส่งขายที่ประเทศนี้
สินค้าที่ผมทำเนี่ยครับผมทำเป็นเขาเรียกว่าเป็นผ้าคอตตอน
ครับ
ซึ่งซึ่งตัว texture ผ้าของมันมันก็ใส่สบายอยู่แล้วครับ
อือฮึ
เราคิดว่าของเราที่เราขายได้ถึงทั่วโลกตอนนี้เพราะว่าเราเน้นดีไซน์ครับ
อืม
ดีไซน์เราล้ำสมัยกว่าเจ้าอื่น
ครับ
อืม
ครับแล้วเราก็ด้วยความที่ผ้าของเราเราเลือก วัตถุดิบที่ดีแล้วก็ใช้การพิมพ์สีที่ดีเหมือนแบบ ซักดีสีไม่ตกนี่ครับ
น้ำผลไม้สด
สมูทตี้สมูทตี้สมูทตี้
โอ้คุณต้นครับเดินเดินตลาดนี่สนุกดี
โอ้ครับ
ครับ
นะครับ
สนุกมากเลยของกินของใช้อะไรมากมายเลยสนุกสนานมากตลาดนี้
ครับผม ที่นี่เป็นร้านลูกค้าผมที่ตอนที่สมัยเรามาบุกเบิกแล้วเรามาติดต่อเขาขายเขาขายผ้าเขา
ฮะ อ๋อ
อ๋อนี่ผ้าที่เห็นอยู่คือผ้าคุณบอลหมดเลย
ใช่ครับผมก็
ทั้งหมดเลยเหรอ
ประมาณแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับ
ต้องเรียนถามครับนี่เราอยู่ในตลาดมีชื่อว่าอะไรและเป็นความสำคัญยังไงครับ
ตลาด ตลาดสกอตครับแล้วก็ตรงนี้เป็นถ้าเปรียบเทียบเนี่ยแหล่งนี้เหมือนแหล่งค้าผ้าครับเหมือนสำเพ็งเงี้ยครับ
อ่า
มันเหมือนร้านผมแต่อยู่ที่อยู่ที่พม่าอะไรเงี้ยครับ
อืม แล้วก่อนการที่เราจะเลือกว่าเราจะไปลงตลาดไหนเนี่ยในต่างประเทศเรามีหลักเกณฑ์การเลือกยังไงครับ
หลักเกณฑ์การเลือกคือคือเบื้องต้นเนี่ยต้องต้องบอกก่อนว่าลายผ้าทั้งหมดเนี่ยมันมาจากเป็นไอเดียของพวกผมครับ
ครับ
แล้วเราก็ดีไซน์ออกมาแล้วก็เราก็ดูเทรนด์แฟชั่นก่อนว่าเอ้ยเทรนด์นี้มาสมมติว่าฝรั่งเศสมา ถึงปุ๊บก็มาฮ่องกงแล้วค่อยมาเมืองไทยทีนี้ผมว่าพม่าเนี่ยแฟชั่นก็ยังตามเราอยู่
ครับ
ผมว่าหลังจากที่เราขายเสร็จสักประมาณสองสามเดือนเสร็จผมเชื่อว่าพม่ารับตลาดของเราต่อไปครับ
ความเหนียวแน่นของชาวพม่าครับในการที่จะใส่สโลงในทุกๆวันเนี่ยมากน้อยเพียง
อ๋อ
อืมนั่นน่ะดิ
ใดครับ
เออผมว่าด้วยด้วยตัวคนพม่าเองเขาเป็นวัฒนธรรมของเขาเหมือนรักชาติอะครับ
อืม
ผมคิดว่าเหตุผลที่ผมเลือก ทางพม่าแล้วเราเริ่มกำลังจะมาบุกเบิกเพราะว่าอย่างร้านผ้าผมแน่ขายได้อีกสามสิบปีอะไรเงี้ยครับ
เรามาดูประเทศที่น่าจับตามองอย่างพม่ากันค่ะ ว่าเมืองใหญ่ๆที่นักลงทุนต่างชาตินิยมเข้าไปลงทุนกันนั้น มีประชากรจำนวนกี่คน ซึ่งจากข้อมูลของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศมหานครของพม่ามีดังนี้ค่ะ มันทะเลมีประชากรถึง หกจุดสี่ ล้านคน ย่างกุ้งมีประชากรประมาณ ห้าจุดสี่ ล้านคน หงสาวดีมีประชากรประมาณ ห้า ล้านคน มอละแมงมีประชากรประมาณ สอง ล้านคน และเนปิดอร์มีประชากรประมาณ เก้าแสน คน โอ้โห ประเทศพม่ามีเมืองที่มีประชากรเกินล้านคนหลายเมืองเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมทำสินค้าส่งออกไปวางขาย ก็มีสิทธิ์เป็นอายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียนกันได้เลยนะคะ โอ้ว้าว
สโลงต่อชิ้นที่ชาวพม่าใส่เนี่ยแต่ก่อนเขาประมาณบอกว่าสโลงหนึ่งประมาณกี่บาทครับ
หลักสิบ
หลักสิบเลยนะครับก็คือประมาณหลักเจ็ดแปดสิบบาทตอนนี้ก็ราคาที่อย่างสมมติเขาซื้อผ้าผมไปก็ประมาณสองร้อยสองร้อยบาทอะไรเงี้ยครับ
ครับผมอาจจะดูแล้วบอกว่าสองร้อยบาทสำหรับคนไทยอาจจะดูไม่แพงแต่หมายความ
อืม
ใช่
ว่าเกณฑ์เฉลี่ยของเงินเดือนของคนพม่าก็ประมาณกี่บาทครับ
ใช่ อย่างตอนอย่างตอนนี้คนพม่าเนี่ยเงินเดือนก็ประมาณสามพันบาท
คุณผู้ชมของเราเผื่อว่าจะได้หาโอกาสในการบอกว่าทำธุรกิจที่พม่าบ้างเนี่ยต้องทำยังไงครับ
ใช่ ผมผมมาพม่าหลายรอบแล้วผมสังเกตว่าที่เนี่ยคนชอบไหว้พระ
อืม
ใช่ไหมครับแล้วไหว้พระแล้วคนพม่าทุกคนใส่รองเท้าแตะ เหมือนเพื่อนผมทำรองเท้าผ้าใบถามว่าเฮ้ยถ้ากูจะมาขายรองเท้าผ้าใบ
อืม
ที่พม่าได้ไหมผมก็เลยตอบเขาว่าผมมีโอกาสเจ๊งสูง
อืม
เพราะว่าคนที่นี่ไหว้พระเสร็จเขาต้องถอดรองเท้าถอดเข้าถอดออกถอดเข้าถอดออกถ้ารองเท้าผ้าใบผมว่าอาจจะไม่สะดวก
อืม อืมคือ
แล้วผมก็ผมก็เลยให้ข้อคิดเข้าไปงั้นคุณไปทำรองเท้าแตะมาสิ
เออ
ที่ทำไงก็ได้ให้โลโก้และยี่ห้อให้คนพม่าใช้
บ่อยครั้งที่จินตนาการนำเราไปสู่โลกที่ไม่มีอยู่จริง แต่ถ้าปราศจากจินตนาการ เราก็จะไม่ได้ไปที่ไหนเลย คาร์ล เซแกน จากผ้าไทยในตลาดสำเพ็งสู่ตลาดอาเซียนประเทศพม่า และอีกสิบกว่าประเทศทั่วโลก เขามีจุดเริ่มต้นในการส่งออกอย่างไร ช่วงหน้าพลาดไม่ได้ครับ
ถ้าวันหนึ่งมีลูกค้าซื้อของเราไปขายขายคนอื่นบ้างก็ดีเราก็เลยคิดว่า เอออย่างนี้เราควรจะมีแบรนด์ของตัวเองเพื่อให้ทุกคนจดจำแล้วนะ
อายุน้อยร้อยล้านคุณผู้ชมร่วมสนุกดูรายการแล้วเข้าไปกดไลค์และตอบคำถามใน Facebook อายุน้อยร้อยล้าน ผู้โชคดี สามสิบ ท่านจะได้รับ gift voucher มูลค่า ห้าร้อย บาท ไปเรียนชกมวยที่ Legend Thai Boxing และผู้โชคดีอีก ยี่สิบห้า ท่านจะได้รับ gift voucher มูลค่า สองร้อย บาท ไปรับประทานอาหารที่ร้านหายหิว by Food Guru กันเลยค่ะ
สนับสนุนโดยใหม่ Mitsubishi Attrage Rally Art Edition
สองสามปีแรกก็มันก็คือการสร้างแบรนด์อยู่ใช่ไหมก็คือมันก็ไปสู่ตลาดค่อยๆค่อยๆค่อยๆจนมันมีงานแฟร์ที่เมืองไทยครับใช่ไหมผมก็เลยตัดสินใจไปออกบูธ
การมองเห็นโอกาสในประเทศพม่าทำให้เขาสามารถเข้ามาจับจองตลาดที่มีประชากรกว่า หกสิบ ล้านคนให้เป็นลูกค้าของเขาได้ อะไรที่ทำให้เขามองเห็นโอกาสแห่งความสำเร็จไปหาคำตอบจากอายุน้อยร้อยล้านพร้อมๆกันครับ
เราเริ่มต้นทำธุรกิจจริงๆอายุเท่าไหร่
เริ่มต้นจริงๆนะครับคือจริงๆผมเริ่มตั้งแต่สิบขวบแล้วครับ
ฮะ
โอ้
สิบขวบ
ครับ คือสมัยสิบขวบเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์ผมจะ ไม่ได้ไปเล่นเกมบ้านเพื่อนหรือว่าอะไรคุณพ่อจะพาผมไปที่สำเพ็งตลอดครับ
สิบขวบทำอะไรบ้างที่ร้าน
สิบขวบเนี่ยตอนแรกไปก็งอนงอนก็เลยไปนั่งเฉยๆพ่อบอกถ้านั่งเฉยๆก็ไปนั่งอยู่ข้างหน้าร้านฟังเขาขายของก็เลยไปนั่งเราก็ไปนั่งแล้วไม่มีใครมาผ่านไปผ่านมาสำเพ็งคนเยอะนะครับ
อ้าว เออ ครับ
เราก็ไปนั่งฟังเขาต่อรองขายของก็ฟังทุกวันทุกวันทุกเสาร์อาทิตย์สองเสาร์อาทิตย์คือเด็กเวลาตอนเด็กมันจะจำครับ
มีศาสตร์ของการเป็นนักขายที่เก่งเนี่ยที่ซึมซับมาจริงๆแล้วมันคืออะไรครับ
เออ
กลยุทธ์ผมคือเป็นเพื่อนลูกค้าก่อน
ครับ
สมมติว่าพี่ก้องชอบคุยเรื่องหุ้น ผมก็ไปนั่งอ่านหนังสือหุ้นบ้างแต่ไม่ค่อยมีความรู้แต่คือไปนั่งกระแสะเขาว่าเฮ้ยเฮียหุ้นตัวนี้เป็นไงพอเขาคุยเขาชอบเล่นหุ้นเนี่ย
ครับ
ครับ
เขาก็จะนั่งคุยเอ้ยลื้อสนใจเหรอเออมานั่งคุยกันมานั่งคุยกันพอผมคุยไปคุยมาเขาเลยสนิทกับเราครับ
อืม อ
อ๋อ
ื
ใช่
ม
เอาล่ะนั่นฝึกวิทยายุทธแล้วในช่วงแบบว่าวัยเด็กจนถึงแบบว่าวัยเรียนเริ่มต้นทำธุรกิจยังไงครับ
ครับ พอเราทำได้สักปีหนึ่งนะครับปีสองปีเราก็เริ่มรู้สึกว่า เราเริ่มเบื่อเราอยากมีตังค์เยอะขึ้นเราอยากแบบเห็นเพื่อนๆเขามีตังค์ซื้อของนู่นนี่ เราก็ถามคุณพ่อว่าผมขอไปเป็นเซลล์ได้ไหมขายขายผ้าพ่อผมก็งงๆเอ้ยมันจะเป็นได้เหรออะไรเงี้ยเพราะไม่เคยฝึกมาอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าขอลองดูหน่อยนะพอเราฝึกเก่งนิดนึงแป๊บเดียวเดือนแรกผมขายของได้เกือบล้านแล้วพี่
เฮ้ย
โอ้
จริงผ้าเราอาจจะเป็นตัวใหม่ที่ เขาอยากอยากจะไอเดียตรงกันพอดี แต่ถ้าเรามัวแต่หวังว่าไปหาเจ้าที่มันขายผ้าตรงกับเราคู่แข่งก็เยอะครับ เราก็เลยตัดสินใจว่าเราเข้าทุกเจ้าเลย
อืม
แล้วเบนเข็มให้เขาเป็นเพื่อนเราและเขาทดลอง
อืม
ครับ
ทดลองทดลองเนี่ย
แล้วทำยังไงให้ครับแบบว่าให้ร้านแบบว่าร้านขายผ้าหนึ่งคูหาอย่างของคุณบอลนะครับตอนนี้มันเติบโตกลายเป็นแบบว่าร้านที่มีแบรนด์ส่งออกหลายๆทั่วประเทศอย่างเงี้ยครับ
ก็หลักๆนะครับ คือสมัยก่อนเราก็ยังซื้อมาขายไปถูกไหมครับแต่พอพอเราก็คิดว่า
ครับ
เอ๊ะ ถ้าวันหนึ่งมีลูกค้าซื้อมาซื้อของเราไปขายขายคนอื่นบ้างก็ดี เราก็เลยคิดว่า เอออย่างนี้เราควรจะมีแบรนด์ของตัวเองเพื่อให้ทุกคนจดจำแล้วนะ
อืม
อ๋อตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นแหละครับก็ประมาณ ยี่ห้ายี่หกครับ
อ๋อนี่คือก้าวต่อไปแล้วของนัก
ใช่
อืม
ธุรกิจอายุ ยี่สิบห้าปีคือว่า
ใช่
อืม
จากซื้อมาขายไปตอนนี้เรากลายเป็นผู้ผลิตเองแล้ว
ใช่ครับ
อืม
คิดคิดได้แต่เวลาจะทำอย่างนั้นยากไหมครับต้องทำไง
ต้องต้องยอมรับก็ก็ตัดสินใจบินไปเที่ยวเมืองนอกครับ แล้วก็ไปดูว่าร้านผ้าเมืองนอกเขาทำมันยังไง เราก็เลยเอ๊ะไป get idea มาก็คือว่า ผ้าเมืองนอกเนี่ยที่ ดีๆเนี่ยเขามีแบรนด์อยู่ริมขอบผ้า
อืม
ความเป็นไปได้มันสูงเพราะตอนนั้นมันยังไม่มีใครทำถูกไหมครับเราก็เลยตัดสินใจลองใส่โลโก้ไป
ครับ
ตอนนี้คือเราใส่ branding ของเราเข้าไป
ใช่ครับ
ครับภายใต้ชื่อที่ว่า
Belleboo ครับ
เบลเล่บู
เบลลี่บู
ครับ
อ่ะหลังจากว่าติดแบรนด์เข้าไปแล้วยอดขายมันจากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ครับ
คือช่วงแรกๆต้องปีสองปีแรกอะครับสองสามปีแรกก็มันก็คือการสร้างแบรนด์อยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็คือมันก็ไปสู่ตลาดค่อยๆค่อยๆค่อยๆจนทีนี้ผมก็เลยไปตัดสินใจมันมีงานแฟร์ที่เมืองไทยครับชื่อ
อืม
Biff and Bill
ครับผม
Bangkok International Fashion Fair
ครับ
ใช่ครับผมก็เลยตัดสินใจไปออกบูธ
โอ้การออกบูธทีหนึ่งเนี่ยครับต้องใช้ตังค์ประมาณกี่บาทครับ
อืม
ก็ก็ประมาณเกือบแสนนะครับ
อ๋อ
แต่ตอนแรกสามสามสี่ครั้งแรกพี่ก้องพี่น็อตเชื่อไหมครับผม ไม่มีลูกค้าเลยครับ
ไม่มีลูกค้า
เหมือนเอาเงินไปทิ้งพ่อพ่อด่ามึงไปออกทำไมอะไรแบบออกมาทำไมทำไมไม่ต้องแล้วเสียดายตังค์เพราะหมดไปสามสี่ครั้งก็สี่แสนแล้วครับพอครั้งที่ห้าจังหวะมีลูกค้ามาพอดี
ครับ
และขายได้เจ้าเจ้าหนึ่งพอดีเลยครับ
ครับ
เป็นลูกค้าจาก
จากทางมาเลเซียครับ
เรารักงานนี้เราก็ทำไป เราก็สู้ไป สมหวังบ้างไม่สมหวังบ้างก็เป็นธรรมดา รัฐเปรสตันยี จากเด็กขายผ้าในตลาดสำเพ็งสู่ผู้สร้างแบรนด์ผ้า Belleboo ให้เป็นที่รู้จักในตลาดอาเซียนและตลาดโลก เขามีเคล็ดลับในการทำธุรกิจอย่างไร ติดตามได้ช่วงหน้าครับ
คือตอนนี้ต้องยอมรับครับแบรนด์ Belleboo นี่ไม่ได้ทำแค่ผ้าอย่างเดียวนะครับทั้งหมดเลยตอนนี้ตั้งแต่หัวจดเท้าเป็น Belleboo หมดเลยครับ
สนับสนุนโดยภาพยนตร์คนจะรวยช่วยไม่ได้
Product คุณมันถูกต้องไหม คุณไปออกแฟร์ถูกต้องไหม ประเทศนั้นเป็นยังไง ผู้บริโภคเป็นยังไง และเขาชอบแบบไหน
Belleboo ผ้าแบรนด์ไทยจากตลาดสำเพ็งที่นอกจากจะเป็นที่ยอมรับของพ่อค้าแม่ค้าคนไทยแล้ว ยังโด่งดังไปสู่อาเซียนและทั่วโลก เขามีเส้นทางสู่ความสำเร็จอย่างไร ไปฟังคำตอบจากอายุน้อยร้อยล้านกันเลยครับ
จากจุดแรกเนี่ยที่ขายที่ประเทศมาเลเซียหนึ่งประเทศเนี่ยมันเดินทางขยายไปอีกยี่สิบประเทศได้ยังไงครับ
ต้องยอมรับว่าการเปิดบูธครับ ผมเชื่อว่าการเปิดบูธเนี่ยมันเหมือนการที่เหมือนแบบผู้ซื้อพบผู้ขาย business matching ในเรื่อง online marketing เราก็ไม่ทิ้งครับ เราก็มีช่วงแรกเราไม่เรายังไม่ลงทุนอยู่เว็บไซต์ครับเราก็ทำ Facebook แล้วก็เปิดให้มัน
ครับ
open ใครก็สามารถ add ได้
จากผ้าที่เราเห็นมาว่าเป็นหลายๆพับตอนนี้มันก้าวไปสู่อะไรแล้วบ้างครับ
คือตอนนี้ต้องยอมรับครับแบรนด์ Belleboo นี่ไม่ได้ทำแค่ผ้าอย่างเดียวนะครับ Belleboo ทำชุดนอน Belleboo ทำรองเท้า slipper Belleboo ทำกระเป๋าผ้าที่คนจีนเรียกว่าม่านกู่เปา
ครับ
ครับแล้วก็กำลังกระจายไปเป็นงานกล่องงานอะไรทั้งหมดเลยตอนนี้ตั้งแต่หัวจดเท้าเป็น Belleboo หมดเลยครับ
รู้สึกยังไงครับว่าตั้งแต่เด็กจนเติบโตเลยครับจากผ้าในสำเพ็งของเราแล้วตอนนี้เห็นผ้าที่เราดีไซน์เองจากแบรนด์คนไทยของเราเองครับไปอยู่ที่ยี่สิบประเทศทั่วโลกเนี่ย
เราก็รู้สึกภูมิใจนะครับว่าเอ้ยโอ้โหวันนี้แม่ง เออดีอะรู้สึกดีอะเหมือนผมว่าคนทำอาหารอร่อยแล้วมีคนชมว่าเอออร่อยดีนะ
ครับ
อืม
ผมก็รู้สึกว่าเออเออเนี่ยมาเราเริ่มมาถูกทางแล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ฟังฟังดูนะครับดูเส้นทางทางธุรกิจดูมันจะสวยหรูมาตลอดทางเลยมันมีช่วงเวลาที่แบบว่า
อืม
ตกต่ำที่สุดหรือท้อแท้ที่สุดเหนื่อยใจที่สุดมีไหมครับ
มีครับมันมีช่วงที่ช่วงที่ยอดขายตก
ตกนี่ตกขนาดไหน
ก็หายไปครึ่งหนึ่งครับพี่
โอ้โหครับ
ตอนนั้นคือเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าประมาณนี้ครับช่วงเนี้ยครับ
แล้วเรามีวิธีดีลกับปัญหานั้นยังไงครับ
ผมนะครับผมก็เครียดก็เข้าไปคุยกับพ่อผมผมบอกว่าเอ้ยทำไงดีขายของไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
ครับ อืม
แล้วก็ไม่รู้ทำไงนะพ่อผมก็ตบไหล่ตบไหล่ผมอย่างเงี้ยครับบอกว่าเฮ้ยคนเรา มันไม่ได้ขายได้ทุกวันหรอกนะ
อืม
แต่จำไว้ว่า ขยันอย่างเดียวลูก หลังจากนั้นเราก็ทำงานดึกเลยครับเลิกก็จากปกติเราหาห้าเจ้าเราก็วันหนึ่งหาห้าเจ้าเราก็เพิ่มเป็นสิบห้าเจ้า
อื
อืม
ม
และการทำธุรกิจข้ามชาติล่ะครับหลายคนอาจจะมองคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไกลตัวคนหลายๆคนสำหรับคนไทยอย่างพวกเราเนี่ยครับ
อืม
มันมีที่ว่างสำหรับคนไทยในเวทีโลกไหมครับ
มีงานแฟร์ที่ไหนที่เป็นงานแฟร์ที่ดีๆและมีโอกาสสู่ตลาดต่างประเทศผมว่าควรจะต้องไปครับ
อืม
หนึ่งดูแลดูตัวเองก่อนว่า product คุณ มันมันถูกต้องไหมสองคุณไปออกแฟร์ถูกต้องไหมสามคุณเคยไปศึกษาประเทศนั้นไหมประเทศนั้นเป็นยังไงผู้บริโภคเป็นยังไงและเขาชอบแบบไหน
อืม
คุณบอลครับอันนี้ต้องบอกตามตรงนะ
ครับ
คุณคือแรงบันดาลใจของพวกเราในการทำธุรกิจ
ครับ
อืม
ขอคาถาในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จอย่างคุณบอลหน่อยครับ
ครับง่ายๆนะครับคือเราไม่อายสมมติเราเราไปหาลูกค้าปุ๊บวันนี้คุณไม่ซื้อเราก็เป็นเพื่อนกัน
อืม
ของผมเนี่ยชอบเพื่อนเยอะๆผมเชื่อว่าถ้าคนทำได้แบบผมนะครับอย่าว่า
ครับ
ตลาด เอ ซี เลย ผมว่าตลาดโลกทุกคนก็สามารถเข้าถึงโลกทั้งใบเปิดให้คนไทยเสมอครับ
อืม
ถ้าคุณทำได้อย่างผมอายุน้อยร้อยล้านก็ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ
จากผ้าฝีมือคนไทยในตลาดเล็กๆ เขามุ่งมั่นพัฒนาจนกลายเป็นผ้าเนื้อดีหลากดีไซน์ในนาม Belleboo ผลิตภัณฑ์คุณภาพที่ต่างชาติให้การยอมรับ ไม่ใช่แค่อาเซียน แต่ผ้าของเขากำลังโกอินเตอร์ไปไกลระดับโลก สร้างชื่อเสียงและภาพลักษณ์ที่ดีให้กับสินค้าของคนไทย เปิดทางให้กับธุรกิจใหม่ๆได้ เข้าสู่ตลาดอาเซียน นำโอกาสและความภาคภูมิใจ มาสู่คนไทย อายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียน ธีรพัฒน์เลิศสิริประภา
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน มีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง
อาหารตอนสายๆเที่ยงๆแบบนี้
เออ
มันควรจะนอกจากขนมปังเนี่ยปูม้านึ่งส่งเดลิเวอรี่ทั่วประเทศไทย
อันนี้เหรอ พูดจริงปะเนี่ย
เออพูดไปเหมือนโกหก
อะไร
แค่คิดก็มาแล้ว
มาแล้ว
เชียงใหม่ไปถึงไหม
ไปถึงค่ะ
โอ้ภูเก็ตไปถึงไหม
ถึงค่ะ
โอ้โห
นี่
จาก